ลูกชายเสียไปร้อยวันแล้วนะครับหลวงตาทีนี้ก็คือเหมือนยังทำใจไม่ได้ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะเอากระดูกลูกนะครับมาทำเป็นแหวนเพื่อที่จะเอาติดตัวไปเวลาไปไหนลูกจะได้บุญด้วย นี่ครับ
จะอะไรก็ตามคิดถึงลูกเมื่อไหร่เขาก็ได้บุญเมื่อนั้นแหละเวลาสวด
อืม ครับ
เวลาทำบุญน่ะ ไม่ต้องไปเอากระดูกกระเดิกอะไรทั้งนั้นน่ะเอาใจนี่แหละนึกน่ะ
อืม ก็บอกทำได้ไหมจนกว่าถ้าทำใจได้แล้วก็จะเอาแหวนอันนี้ไปบรรจุเศียรพระหรือที่พระ
โธ่ คิดเรื่อง
ครับ
เรื่องง่ายไปเรื่องยากเรื่องยากไปเรื่องง่ายแล้วเนี่ย
อืม อืม
คนตายเวลาเรานึกก็ถึงเขาแล้ว
ครับ
คนเป็นเวลานึกไม่ถึงหรอก
ครับ
ถ้ามันอยู่ในคลื่นเดียวกันถึงจะถึง ถ้ามันอยู่ในคลื่นเดียวกันไม่ถึงแต่วิญญาณเนี่ยถึงอะ
อ๋อ ครับ อืม
นึกก็ถึงเลย
พอลูกเขาก็ไม่อยากมาอยู่ในแหวนเรานะ
เขาไม่อยู่ทำไมในแหวนน่ะ นึกถึงเขาเขาก็อยู่ที่ใจเราแล้ว
ครับ อืม สวดมนต์ได้สี่ถึงห้าเดือนนะครับหลวงตา ช่วงที่สวดแรกๆก็ฝันร้ายบ่อยแต่ว่ามันหายไปพักใหญ่แล้วครับมีเนี่ยครับช่วง ช่วงนี้ครับมันกลับมาฝันร้ายอีกแล้วประมาณว่า มีเห็นคนไล่ฆ่ากันฝันว่ารถตัวเองโดนชนเกิดอุบัติเหตุ เลยคิดว่ามันเป็นลางบอกเหตุลางร้ายอะไรหรือเปล่า
ไม่มี นั่นคือชดใช้ในความฝันแล้วไม่มีแล้ว
ครับ ครับ อีกคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาก็อธิษฐานช่วยงานหลวงปู่หลวงตาคืออยากทำงานนะครับ ทีนี้มันมีอยู่คืนหนึ่งเขาบอกว่าฝันว่ามีมีเพื่อนนะครับเพื่อนผู้หญิงพาไปเจอคนตายสองคนก็คือขุดขึ้นมาจากหลุมแล้วหนูก็เอาเทียนเอ้ยเอาธูปให้เขาคนละเล่ม เขาก็พูดกลับมาว่า ขอบคุณมากที่ไม่กลัวเขาไงครับ ประมาณนั้นครับ จบครับ
ถ้าไม่แผ่ตอนที่ฝันนะ ถ้าตื่นขึ้นต้องแผ่ย้อนหลังนะ
อืม
นึกถึงหลวงปู่นึกถึงจักรพรรดิแผ่เข้าไป ให้เขาไปเกิดในภพภูมิที่ดีอะไรประมาณนี้ตามกรรมของเขาแหละ
การฝันแบบนี้ก็คือการที่เราได้ไปทำงานให้หลวงปู่
ทำงาน ใช่
ครับ
คนจะทำงานก่อนนอนคงก็ต้องนึกถึงหลวงพ่อทุกวัน เขาไปทำงานในความฝันแล้วก็สวดแล้วหลับ สักวันหนึ่งอ่ะ ก็จะได้งาน ไม่สมัครงานแล้วก็ได้เลยนะไม่ใช่
ได้ไง
บางคนสมัครวันนี้ก็ได้วันนี้บางคนสมัคร ตั้งหลายเดือนกว่าจะฝันนะ
โอ้
แต่ต้องสมัครทุกวัน
สมัครทุกวัน
ใช่
ครับ อ่าช่วงนี้หนูมีเหตุที่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยนะครับทีนี้ก็เลยมีความตั้งใจว่าถ้าไปมีเวลาก็จะนั่งสวดนั่งแผ่ให้ คือได้เต็มที่ก็ไม่เกินชั่วโมงนะครับหลวงตาเขาบอกมันก็จะรู้สึกเบื่อแล้วคือมีวิธีทำยังไงไม่ให้มันเบื่อนะครับหลวงตาเวลาสวดเนี่ย
ถูก คนที่จะสวดไม่เบื่อเลยนะคือคนที่สวดแล้วเพลิน
อ่าแสดงว่ายังไม่เพลิน
คนอยากสวดเพลิน คนไปสวดกับคนหมู่มาก บ่อยๆดังสวดที่ถ้ำนี่สาขาเท่าไหร่มันเพลิน สวดแล้วเพลินพอมันเพลินเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะมันจะไม่เบื่อ ทีนี้อยู่คนเดียวมันก็สวด
อืมครับ
เอาง่ายๆนะตุ เนี่ย เวลาเราสวดเนี่ย เวลาเราเลิกสวดเนี่ยมันก็นอนในเต็นท์ใช่ไหมนอนในห้องใช่ไหม เวลาเรานอนเนี่ย เราก็นึกถึงเสียงสวด ที่เขาเปิด ถ้าจิตเข้าไปในเสียงสวด
ครับ
นั่นน่ะ โอ้โหมันจะมีธรรมะมันจะมีอะไรหลายอย่างนะเวลาเราจะฝันไปเนี่ย มันไปกับคลื่น พุทธคุณธรรมคุณคลื่นใจสนองคลื่นจักรพรรดินั่นน่ะ
ครับ
มันมันเพลินนะทุก บางทีมันจะไปทำงานสารพัดอย่างนะ เรียนสรรพวิชาอะไรโน่นนี่นั่น ต้องจ่อทุกครั้งที่หลับ
ครับ
ที่นอนนะ จ่อในบทสวด เพราะงั้นหลวงตาจึงเอา เอา บทสวด
เปิด
นอนที่ไหนก็มีบทสวด
อืม
พอเวลาเรานอนเราก็จ่อที่บทสวดเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็จะฝันไปทำงานฝันโน่นนี่นั่นแล้วแต่เรา
อ๋อ นอนหลับตาแต่หูก็จับเสียงสวด
ถูก
ครับ อืม
บางบันเหมือนกับไม่ได้หลับ เพราะจิตมันทำงาน
ครับ
ใหม่ๆเนี่ยบางคนบอกว่ามันเหมือนไม่หลับแต่มันไม่เพลียหรอกฮะ เพราะธาตุมันหลับ แต่จิตมันไม่หลับหรอก จิต มันไม่เคยหลับมาจากไหนได้นะ มันก็ฝันไป <laughs> ถ้าไม่ฝันมันคือ คือจำไม่ได้ คือมันไม่บันทึกแค่นั้นเองไม่มีอะไร จะมาพักจริงๆอ่ะคือทำเนี่ยสวดให้มันเพลินนะแล้วมันจะนิ่ง นั่นคือพักจริงๆ
อ่าได้เวลานะครับ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ครับ
โอ้ กำลังเพลินเลย